สวัสดีครับ Video Training บ้านเสียกลับมาอีกครั้งครับ วันนี้นะครับผมจะมาแสดงให้ดูนะครับว่าอาจารย์มหาลัยนะครับ อาจารย์มัธยมประถมนะครับ จะต้องเรียนรู้การนำ SketchUp นะครับไปใช้ประโยชน์ยังไงนะครับ เพื่อจะนำพาเด็กไทยเข้าสู่ยุคประเทศไทย สี่จุดศูนย์ เพราะปัจจุบันนี้การศึกษาไทยนะครับ อาจารย์ทุกคนนะครับส่วนใหญ่นะครับ โทษทีนะครับ อาจารย์บางส่วนที่ยังไม่ยังสอนไป สี่จุดศูนย์ แล้วก็โอเคนะครับ แต่อาจารย์ส่วนใหญ่ที่ผมเห็นนะครับ ยังสอนเด็กในทิศทางที่เป็น สองจุดศูนย์ อยู่ ก่อนอื่นต้องมาเข้าใจก่อนว่า สี่จุดศูนย์ สองจุดศูนย์ ต่างกันยังไงนะครับ สี่จุดศูนย์ ก็คือยุคที่ประเทศประเทศต้องขับดันด้วยนวัตกรรมและเทคโนโลยีนะครับ เด็กทุกคนจะต้องมีจินตนาการนะครับ จบมาเนี่ยจะได้คิดนวัตกรรมใหม่ๆให้องค์กรนะครับ ให้ตัวเองได้ แต่วันนี้ประเทศไทยนะครับ การศึกษาไทยเนี่ยอยู่ในยุค สองจุดศูนย์ ก็คือยังสอนเด็กให้อยู่ในกรอบ ยังให้เด็กท่องจำ ยังมีบทเรียนอะไรเนี่ยที่บังคับให้เด็กจำในสิ่งที่มหาลัยหรือโรงเรียนนะครับ หรือนะครับสถาบันสอนให้เด็กจำ แล้วเด็กพวกนี้จะโดนคัดตรวจวัดด้วยการออกข้อสอบคล้ายๆกัน เพื่อตัดเกรดนะครับ การตัดเกรดก็คือการประทับตาคุณภาพของเด็กนะครับ เพื่อส่งให้อุตสาหกรรม ถ้าเกรด สี่จุดศูนย์ ก็คือเด็กเก่งมากจะได้จะได้ค่าแรงสูง ส่วนเด็ก สองจุดศูนย์ หรือ หนึ่งจุดแปด กว่า หรืออะไรเงี้ยที่ไม่จบดีเนี่ยก็จะได้ไม่ได้งานเลย เป็นเด็กที่ด้อยคุณภาพ หรือถ้าเด็กได้เกรดน้อยก็ได้เงินเดือนต่ำนะครับ นั่นคือหมดยุคไปแล้วนะครับ เราต้องมานะครับพัฒนาเด็กไทยให้อยู่สู่ยุค สี่จุดศูนย์ นะครับ นั่นเองเนี่ยอาจารย์ต้องปรับตัวก่อน วันนี้มาดูนะครับว่าการที่เราจะสอนให้เด็กเข้าใจนวัตกรรม ให้เด็กต่อยอดความคิดเนี่ยจะต้องให้อิสระเด็กในการคิดนะครับ ดังนั้นอาจารย์เองต้องเปลี่ยนก่อน ถ้าอาจารย์ไม่เปลี่ยนนะครับ ก็ไม่มีทางเปลี่ยนนะครับนะ นั่นเองในวันนี้มาดูนะอาจารย์นะครับ ถ้าดูวิดีโอตัวนี้อยู่ลองมาดูนะครับ นี่คือ SketchUp ครับ และผมสอนฟิสิกส์เด็กเนี่ย ผมไม่ให้เด็กจำหรอกครับ ผมจะให้เด็กจินตนาการ ดูอย่างเช่นนะครับ นี่คือนะครับตาชั่ง อ่าผมสอนเด็กว่าดูนะ นี่ตาชั่งกล่องซ้ายกับขวาเท่ากัน ผมกด play เห็นไหมครับว่ามันจะ balance กันพอดี เพราะว่ามันห่างจากนะครับ center ตรงนี้เท่ากัน แต่ถ้าผมขยับจุดอันกล่องแดงนิดหนึ่งนิดเดียว มันก็จะเสีย balance ไป เด็กก็จะเริ่มคิดแล้วว่า อ๋อ นี่เอง ถ้าเรามีระยะเท่ากันนะครับ แล้วน้ำหนักกล่องเท่ากันเนี่ย มันจะมีปัญหานะครับ ถ้ามันเลื่อนนิดนึงจะมีปัญหาไหมครับ เด็กเริ่มรู้ เอาละ เดี๋ยวผมจะให้เด็กลองดู เอากล่องที่มีน้ำหนักครึ่งหนึ่งมาวางตรงนี้ มุมนี้นะครับ อ่ะ ให้เด็กคิดต่อ ผมลองกด play จะเกิดอะไรขึ้น ให้เด็กทายก่อนว่า ดูซิจะเกิดอะไรขึ้น เด็กจะตอบว่ามันจะเอียงไปทางซ้ายหรือขวา ถ้าเด็ก ตอบว่าเอียงไปทางซ้าย แปลว่าเด็กคิดถูกมีจินตนาการครับ เห็นไหมครับ และถามเด็กต่อว่า แล้วทำยังไงจะให้มันไม่เอียงล่ะ เด็กก็จะตอบว่าเอามาวางตรงนี้ เห็นไหมครับ ให้เด็กคิดไปเรื่อยๆนะครับ แล้วเด็กจะเข้าใจเอง อย่าให้เด็กท่องจำสูตรก่อน ให้เด็กเห็นธรรมชาติก่อนนะครับ ให้เด็กเห็นธรรมชาติก่อน แล้วเด็กก็จะเข้าใจว่า อ๋อ ต้องวางตรงนี้ มันถึงจะเท่ากัน เห็นไหมครับ แล้วถ้าเด็กเลื่อนนิดนึง อ่า เด็กจะเริ่มเรียนรู้ครับ สมมุติถ้ามีเด็กคนหนึ่งวางผิดด้าน อย่างนี้ครับ แล้วกด play โอ้ เด็กจะเริ่มคิดว่า นี่ไง แม้จะวางเหมือนกัน แต่ถ้าวันวางผิดด้าน มันจะมีน้ำหนักไม่เท่ากัน เห็นไหมครับ และเด็กก็เริ่มเรียนรู้ว่า อ๋อ ถ้าอย่างนี้จะต้องวางอย่างนี้ เห็นไหมครับ แล้วก็ copy ตรงนี้มาตรงนี้ มันก็จะเสร็จเลย จบเลย เห็นไหมครับ แล้วกด เรียบร้อยเลย ต่อไปครับ เด็กจะเรียนรู้ต่อว่า อ้าว ถ้าอย่างนั้น ถ้าผมเลื่อนตรงนี้มาครึ่งหนึ่ง จุดหก นะครับ แล้วผมก็ play เห็นไหมครับว่ามันจะเป็นอย่างนี้ เด็กเริ่มคิดว่า อ๋อ ถ้าไอ้ตัวไกลกว่าเนี่ย มันเลื่อนมาปุ๊บ มันจะมีน้ำหนัก เอาละ เราก็สอนเด็กว่า เอาลองเอานี้ออกไปอันนึงสิ เกิดอะไรขึ้น ลองกด play ครับ เห็นไหมครับ อ่า หรือถ้าเราเอา อ่า ถ้าเราเอาด้านนี้ออกล่ะ กด play อ่า มันตกช้าลงเห็นไหมครับ อ๋อ เด็กก็เริ่มคิดว่า อ๋อ เมื่อกี้มัน มันตกช้าลงนี่ แปลว่าถ้าเราเอานี้ออกล่ะ เห็นไหมครับ มัน balance แล้ว เด็กเริ่มรู้ว่า อ๋อ มันมีอย่างนี้นี่เองนะ มันมีเทคนิคอย่างนี้นี่เอง คือความยาว เห็นไหมครับ แมสออกครึ่งหนึ่ง นั่นไงครับ บิงโก เด็กจะจินตนาการถึงโมเมนต์ทันทีครับ และนี่คือกลยุทธ์นะครับ นะครับ อาจารย์มหาลัยครับ อาจารย์มัธยมนะครับ อาจารย์ อาจารย์มหาลัยไม่ต้องหรอก เพราะว่าอันนี้มันเด็กได้รู้อยู่แล้วนะ อาจารย์มัธยมหรือประถมก็ตามนะครับ ลองดูนะ พัฒนาตัวเองก่อนครับ และลองเอา SketchUp ไปจับนะครับ เอส ตัวนี้ชื่อ เอ็ม เอส Physics นะครับ เดี๋ยวยังไงนะครับ ผมจะมีไลฟ์วิดีโอนะครับ สอนเกี่ยวกับตัวนี้นะครับ อาจารย์ลองเข้ามาดูเลยนะครับ เอาไปต่อยอดนะครับ เด็กมีจินตนาการแน่นอนนะครับ ส่วนถ้าใครเป็นหน่วยงานราชการนะครับ รัฐบาลที่กำลังผลักดันนะครับ ลองดูวิดีโอนี้นะครับ แล้วลองเอา SketchUp เนี่ยไปผลักดันให้ประเทศนะครับ เอาไปสอนสอนเด็กเลยนะครับ เอาไปเป็นเครื่องมือเลยนะครับ สุดยอดแน่นอนครับ สวัสดีครับ